พี่น้อง ผิดกันอีกแล้ว โอ้ย เพจดังเพจใหญ่ผิดกันพี่น้องเอ๋ย โพสต์ด่ากันไปโพสต์ด่ากันมา โอ้ย คันแม่นยิงขีปนาวุธใส่กันได้ แม่นยิงใส่กันแล้ว ตอนนี้เป็นสงครามคีย์บอร์ด ต่างคนต่างโพสต์ชนกันพี่น้องเอ๋ย ระหว่างเพจดังสบายดี Today กับเพจของบ่าวจุน บ่าวภูไทใจเกินร้อย ทีมงานไลฟ์ของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์พี่น้อง ต่างคนต่างฮักผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ เป็นหยังจั่งมาผิดกัน เป็นหยังจั่งมาด่ากันบัดนี้เนี่ย มันมีเรื่องเกิดขึ้นจั่งซี้เด้ สบายดี Today ลาวก็โพสต์แซะผู้นั้นแซะผู้นี้ไปตามภาษาลาวนั่นล่ะพี่น้องเอ๋ย ลาวโพสต์แซะว่าจั่งซี้ ดูง่ายๆ วันไหนคนเยอะมีภาพทุกมุม วันไหนคนน้อยเท่ากับ แล้วก็รูปการ์ตูนหัวล้อสี่ตัว จั่งซี้ล่ะ แล้วลาวก็แซะอีกว่าไลฟ์สด 5 ชั่วโมงบ่เคยแพนกล้องมาหน้าเวที ติ่งก็ยังเชื่อว่าคนแน่นสังกะสี กินปลาเยอะๆ จ้า ประมาณว่ามีการไลฟ์สดของหมอลำคณะใดคณะหนึ่งนี่ล่ะ แพนกล้องใส่แต่เทิงหน้าเวที บ่แพน บ่กล้าแพนใส่คนเบิ่ง เนื่องจากว่าคนเบิ่งน่ะมีน้อยเดียว มีออยะศิลป์ ปานนั้นคนเบิ่งไลฟ์สด คนเบิ่งคลิปก็ยังเชื่อว่าคนหลายอยู่ กินปลาหลายๆ แน่ ซุมเจ้ากินปลาหลายๆ แน่ ความจริงมันคนออยะเดียว คนหยิบมือเดียว ลาวประมาณว่าสิอธิบายส่ำนี้พี่น้อง อธิบายแบบนี้พี่น้องเอ๋ย จักว่าลาวไปแซะหมอลำคณะใดแหม ก็สิฮู้อยู่ดอก กินอยู่กับปาก อยากอยู่กับท้อง <laughs> บัดนี้พอตั้งแต่บ่าวภูไทเห็นพี่น้องเอ๋ย บ่าวภูไทก็เลยโพสต์เตือน โอ้ โพสต์เตือนแบบเขียนชื่อชัดเจนเลยเด้ ลาวเขียนว่าจั่งซี้ล่ะ สบายดี Today อย่าคิดว่าเธอด่าคนนั้นไปอวยคนนี้ แล้วมันเป็นเรื่องดีนะ หารู้ไหมว่าหาศัตรูให้เขาไปด้วย พอเซากะเซา ต่างคนต่างทำมาหากิน เลิกเสือกเรื่องของชาวบ้าน อย่าไปด่าผู้นั้นด่าผู้นี้ มันเป็นเรื่องบ่ดี ฮู้บ่เนี่ย มันเป็นการหาศัตรูไปให้เขา เจ้าไปแซะทางบุญน่ะ ฝ่ายตรงข้ามผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์น่ะ มันคล้ายกับว่าเจ้าหาศัตรูให้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ดี บ่าวภูไทลาวสิเตือนแบบนี้พี่น้องเอ๋ย ระบุชื่อชัดเจนเลย สบายดี Today บัดแต่สบายดี Today เห็นพี่น้องเอ๋ย เว้ย ลาวเดือดขึ้นวืดๆ ลาวโพสต์กลับทันที เธอบ่มีค่าพอสำหรับฉัน ไอ้จุน ด่าเยอะเดี๋ยวร้องไห้อีก รูปการ์ตูนหัวล้อสองตัว ข้อยสิพยายามอ่านให้สุภาพเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็ลาวโพสต์อีกดิ บ่ได้โพสต์ถึงโคตรบิดา โคตรเธอ เธอไม่ต้องเสือก ไอ้จุน พะนะวะ <laughs> ระบุชื่อชัดเจนเลย จุนคือบ่าวภูไทพี่น้องเอ๋ย บอกตรงนี้ว่าอย่าสาระแน ฉันเตือนเธอครั้งสุดท้าย เพราะฉันบ่ได้พูดถึงเธอเหลือเกินก่อน ฉันเตือนเธอเป็นเทื่อสุดท้าย ฉันบ่ได้พูดถึงเธอก่อน จากนั้นแล้วเธอก็โพสต์อีกเลยบัดเนี่ย บ่ว่าไผสิด่าบอสหรือด่าคนรอบข้างตัวบอส บักนั่นบ่สน มันขอแค่ได้ด่าเพจนี้ก็พอ คนด่าบอสด่าคนข้างบอส เจ้าบ่เคยสนใจเลย เจ้าสนใจสิมาด่าแต่เพจข้อยนี่นะ ทุกมื้อนี้ทีมงานที่เคยบล็อกลูกค้าในกลุ่มปิดได้รับบทลงโทษหรือยังน้อ ยังกล้าปากดีกับลูกค้าอีก พะนะว่า สบายดี Today ลาวถาม ทีมงานที่เคยบล็อกลูกค้าน่ะ ได้รับบทลงโทษหรือยัง เพราะช่วงหนึ่งบ่าวภูไทไปบล็อกลูกค้า พี่น้องเอ๋ย ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็ออกมาเตือนแล้ว สบายดี Today ก็เลยมาถามว่าได้รับบทลงโทษหรือยัง บัดนี้นี่บ่าวภูไทเห็นแล้วว่าจังใดบัดนี้นี่ บ่าวภูไทก็โพสต์บ่ลัวคือกัน สงครามคีย์บอร์ดก็ยังว่า บ่าวภูไทก็เลยว่า ไผอยู่ข้างสบายดีบ่ต้องมาคุยดีกับผม และผมรู้ผมเห็นเบิด ผู้ใดเม้นอีหยังผมบ่ได้งึด ว่าซั่นว่า เพราะบางคนก็ไปเม้นว่าลาวพี่น้อง ว่าลาวหาแสงแน่ ว่าลาวจุนจ้านแน่ ว่าลาวหิวแสงแน่ เกาะกระแสแน่ อิหยังประมาณนี้ ลาวก็เลยโพสต์ว่า อยากเกาะเพจ 200,000 ว่าติ เพจผม 400,000 ครับ มันดูตลก เพจเจ้าน่ะ 200,000 เพจข้อย 400,000 ข้อยสิไปเกาะเจ้าหาอิหยัง โอ้ย ข้อยบ่กล้าเว้าเพจข้อยแสนกว่าหนึ่ง <laughs> เพจนี่เกิดขึ้นเมื่อวานนี่ บ่ได้สร้างประโยชน์แล้วยังมาว่าคนที่เขาสร้างผลงานให้ค่าย เพจขยะดีๆ นี่เอง ปะโถ ว่าเป็นเพจขยะพุ้นเด้ สร้างเพจด่าคนแล้วมีคนติดตาม คงภูมิใจน่าดู รูปการ์ตูน ตาล็อกแลก คือสิภูมิใจเนาะ สร้างเพจมาด่าผู้นั้นด่าผู้นี้แล้วคนติดตามเนี่ยคงสิภูมิใจเนาะ ว่าซั่นว่านั่นน่ะ อุ้ย โพสต์ว่ากันไป โพสต์ว่ากันมา ดุเดือดพี่น้องเอ๋ย ทั้งๆ ที่สองคนนี้เป็นทีมที่รักผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะ เชียร์ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะ <laughs> แต่ว่าเขาเป็นคู่กรณีกันมาก่อน ก็เลยอาจจะไม่ลงรอยกันเท่าไหร่ บ่าวภูไทก็อยากเตือนเพจสบายดี Today แล้วจะเตือนได้ไงล่ะ ในเมื่อคนไม่ถูกกัน สบายดี Today ไปแซะหมอลำคณะใดคณะหนึ่ง บ่าวภูไทก็เลยมาเตือนว่า อย่าไปเสือกเรื่องชาวบ้าน รู้ไหม เจ้าไปด่าคนนี้ไปอวยคนนั่นน่ะ มันเหมือนกับการสร้างศัตรูให้เขา เซาได้ให้เซา คือกับเจ้าสร้างศัตรูให้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เด้ เจ้าไปแซะผู้อื่นนั่นน่ะ บ่าวภูไทออกมาเตือน <laughs> แต่อย่าได้เอิ้นว่าเตียนเด้อ เขาเจ้าบ่ถืกกัน ต้องเอิ้นว่าด่า <laughs> พี่น้องเอ๋ย เพราะว่าเขาเจ้าเป็นไม้เบื่อไม้เมากัน บ่ถืกกัน แม่นว่าตายตอนนี้ก็ผีบ่เผาเงาบ่เหยียบก็แล้วกันละ บ่แนมหน้ากันก็แล้วกันละ พี่น้องเอ๋ย แต่ก่อนสบายดี Today ชื่อว่าสบายดีโตเกียว ได้เปลี่ยนเป็นสบายดี Today ก็เนื่องจากมีกรณีกับบ่าวภูไทนี่แหล้ว พี่น้องเอ๋ย หมีกับพันธนังไม้ ไม้ป่า งูเห่ากับเห็นห่มบ่มีใดสิถืกกัน งูเห่ากับจอนฟ้อนบ่ถืกกันดอก <laughs> เตียนกันบ่ได้ มีแต่สิเป็นสงครามคีย์บอร์ดใส่กันล่ะพี่น้องเอ๋ย ต่างคนต่างฮ้อนใส่กันล่ะเนาะ เป็นไฟลุกวืดวืดวืด แต่ขนาดตุ๊กติ๊กน้อยเคยเตือนสบายดี Today แล้ว <laughs> สบายดี Today ก็ยังเป็นแบบนี้พี่น้องเอ๋ย เพราะว่าตุ๊ก แต่ก่อนนี่สบายดี Today ก็เคยมีปัญหาโพสต์กำกวม ข้อความกำกวมกับใหม่พัชรีเนาะ บัดนี้ใหม่พัชรีกับตุ๊กติ๊กน้อยผู้จัดการก็บ่พอใจปานใด หลังจากสบายดี Today เคลียร์กันหลังบ้านแล้ว ตุ๊กติ๊กน้อยก็เลยมาโพสต์เตือน มาแชร์แล้วก็โพสต์เตือนสบายดี Today ว่า อย่าไปแซะผู้ใดเด้อบัดนี้นะ คันฮักผู้ใดชื่นชมผู้ใดให้เชียร์ผู้นั้น ให้เชียร์พี่ตุ๊ก แล้วสิเป็นเพจที่น่ารัก พะนะว่านั่นน่ะ ชื่นชมผู้ที่เฮาฮัก อย่าไปด่าผู้นั้น อย่าไปด่าผู้นี้เถาะ ให้เชียร์พี่ตุ๊ก ตั๊ว พี่ตุ๊กลาวเว้าตอนนั้นพี่น้องเอ๋ย <laughs> ข้อยก็เห็นด้วยกับพี่ตุ๊กนั่นล่ะพี่น้องเอ้ย อย่าสู่ด่ากันไปด่ากันมาเถาะ มันมีแต่เรื่องบ่น่ารักเด้ คันสิด่ากันน่ะ คันเว้าม่วนๆ กันนี่ อุ้ย โลกมันสิน่าอยู่หลายเติบพี่น้องเอ๋ย โลกสิเป็นสีชมพูอ่องตองอ่องตอง คันเฮาด่ากันไปด่ากันมา ซุมเจ้าว่าเป็นตาอยู่บ่เอา หันหน้าไปทางนั้นก็แกกแซกใส่กัน ยิงแข้วแกกแซกใส่กันพุ้น ฮ้ายใส่กันคือสิโดดสวบกัน มันสิเป็นตาอยู่บ่เอา ถ้าเฮายิ้มแย้มแจ่มใสใส่กัน เว้าแต่แนวดีๆ ใส่กัน สังคมจะน่าอยู่มากๆ พี่น้องเอ๋ย รักทุกคนนะ เสียงอึ่งลาวอิสานล้านช้าง สวัสดีครับ สวัสดีครับ